จังหวัดสระแก้วนะคะ ได้ร่วมกับเทศบาลเมืองสระแก้ว มีการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดครบรอบ 29 ปี และงานสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้วค่ะ ที่บริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้วและศาลกลางจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ได้เป็นประธานในงานวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดสระแก้วและงานสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้ว ประจำปี 2565 พร้อมด้วยข้าราชการตุลาการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชน ร่วมพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้ว พิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พิธีบวงสรวงพระสยามเทวาธิราชจำลองรวมทั้งกล่าวรำลึกวันคล้ายวันสถาปนา จังหวัดสระแก้วครบรอบ 29 ปี ตามที่มีพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดสระแก้วขึ้นเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2536 โดยเป็นจังหวัดที่ 74 ของประเทศไทย จังหวัดสระแก้วก็เลยกำหนดนะคะวันที่ 1 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดสระแก้ว ในปีนี้จึงร่วมกับเทศบาลเมืองสระแก้วค่ะดำเนินการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาขึ้น รวมไปถึงงานสมโภชศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้ว เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสระแก้ว รวมทั้งประชาชนในจังหวัดสระแก้วก็มีส่วนร่วม แล้วก็มีความสามัคคีของประชาชน ส่วนราชการในจังหวัด แล้วก็เป็นการสืบสานให้เป็นงานประเพณีแก่อนุชนคนรุ่นหลัง ให้ได้ศึกษาแล้วก็สืบสานต่อไปด้วยค่ะ